นิทานอีสปเรื่องสุนัขกับขโมย ขโมยขึ้นบ้านหมายจะลักทรัพย์แต่เขาเหลือบไปมองเห็นสุนัขยืนจ้องเขาอยู่ ขโมยจึงเอาขนมที่มีในกระเป๋าโยนให้สุนัขเฝ้าบ้านเพื่อจะใช้ล่อมันไม่ให้เห่าหรือทำร้ายตน สุนัขจึงเห่าขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าที่เจ้าโยนขนมให้ข้าเจ้าต้องการปิดปากข้าใช่ไหม ขโมยบอกกับสุนัขว่าข้าเห็นเจ้าเฝ้าบ้านตอนกลางคืนก็กลัวจะหิวข้าก็เลยเอาขนมให้เจ้ากินต่างหาก สุนัขรู้ทันขโมยจึงตอบไปว่าไม่มีทางที่เจ้าจะได้อะไรจากบ้านหลังนี้แม้แต่อย่างเดียว ว่าแล้วเจ้าสุนัขก็เห่าปลุกเจ้านายของมันโจรจึงจำใจต้องหนีไปโดยไม่ได้อะไรติดมือไปเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเงินหรือสิ่งของไม่สามารถแลกกับความจงรักภักดีของคนซื่อสัตย์ได้ พุทธภาษิตสะอาจังฮาเวสาธุตารังรสานังความสัตย์นั่นแลดีกว่ารสทั้งหลาย นิทานอีสปเรื่องหมาตัวผู้กับหมาตัวเมีย หมาตัวผู้มีนิสัยชอบกัดคนเจ้าของจึงลงโทษโดยใช้วิธีเอากระพรวนห้อยคอมันไว้ เวลาที่มันวิ่งเข้าไปจะกัดใครเขาจะได้รู้ตัวและระมัดระวังตัวทัน เจ้าหมาตัวผู้เข้าใจผิดคิดว่าเจ้านายให้รางวัลจึงเที่ยวเดินอวดไปทั่วตลาด หมาตัวเมียถามว่า อะไรทำให้เจ้ายินดีปรีดาเจ้าไม่รู้หรือว่ากระพรวนนั้นไม่ใช่รางวัลแห่งการทำดี ลูกกระพรวนที่เจ้านายของเจ้าให้นั้นเป็นเครื่องเปิดเผยความชั่วของเจ้าให้ใครๆได้รู้ หมาตัวผู้ไม่สนใจคำพูดของหมาตัวเมียยังคงเดินอวดกระพรวนของมันต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนชั่วคุยฟุ้งเท่ากับกระทุ้งความชั่วที่ปกปิดไว้ให้เปิดเผยขึ้น พุทธภาษิตปัจฉาตโปปติทุกกอตังความชั่วย่อมเผาผลาญในภายหลัง นิทานอีสปเรื่องชาวชนบทและแม่น้ำ ที่หลังหมู่บ้านมีแม่น้ำไหลผ่านชายคนหนึ่งกำลังเดินข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม เขาเดินสำรวจไปมาที่ริมฝั่งหลายเที่ยวเพื่อดูว่าส่วนใดของแม่น้ำตื้นที่สุด และสามารถเดินข้ามไปอย่างง่ายดายจากการที่ชายชาวชนบทเดินสำรวจอยู่นานเขาสังเกตได้ว่าที่ตรงไหนที่น้ำไหลเสียงดังที่สุดที่ตรงนั้นน้ำตื้นที่สุดส่วนที่ไหลเสียงเงียบๆที่ตรงนั้นน้ำลึกที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะทำการสิ่งใดควรศึกษาให้รอบคอบพุทธภาษิตโยคาเวชายตีภูริปัญญาย่อมเกิดเพราะความประกอบ นิทานอีสปเรื่องลากับสิงโต ในขณะที่ลากำลังเดินไปในป่ากับสิงโต ซึ่งสิงโตมีชื่อเสียงในการล่าสัตว์ ทำให้สัตว์ทั้งหลายเกรงกลัว ลากับสิงโตเดินด้วยกันได้สักพัก ก็พบกับลาอีกตัวที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ลาจึงกล่าวทักทายไปว่า สวัสดีพี่ชายท่านมองข้าสิ ข้าเป็นเพื่อนกับสิงโตเจ้าป่าที่สัตว์ในป่าแห่งนี้ต้องเกรงกลัว และพวกท่านต้องให้ความเคารพข้าด้วย ลาอีกตัวกล่าวว่าแค่เจ้าเดินกับสิงโตเจ้าเลยคิดว่าข้าต้องเคารพเจ้าด้วยอย่างนั้นหรือ เจ้าเองก็ไม่ได้ดีกว่าข้าตรงไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าถือเอาอำนาจของคนที่เรารู้จักมาใช้ข่มขู่ผู้ที่เสมอเรา พุทธภาษิตนัตถิพาเล่สหายตา ความเป็นสหายไม่มีในคนพาล นิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหมูป่า มีหมูป่าตัวหนึ่งมันขี้เกียจทำมาหากินมากวันๆได้แต่นอนอย่างเดียว ปกติต้องออกหาอาหารมันก็ออกหาเล็กๆน้อยๆพอกินไปวันๆไม่สนใจใคร จนกว่าขมีเพื่อนฝูงมาปลุกมันถึงจะตื่น มีอยู่วันหนึ่งขณะที่มันนอนอยู่ เพื่อนของมันที่กำลังหากินอยู่ใกล้ๆ เห็นราชสีห์จ้องกำลังจะกินจึงต่างพากันหนีและเตือนหมูป่า เพื่อนหมูป่าร้องบอกว่า เฮ้ย เจ้าหมูป่าตื่นได้แล้วสิงโตกำลังจ้องจะตะครุบเจ้าตื่นตื่น หมูป่าตอบว่ารอขอบใจข้าง่วงขอนอนก่อนละกันมาใกล้ๆก่อนข้าค่อยลุกหนี พอพูดจบราชสีห์ก็กระโจนตะครุบกินหมูป่าไม่เหลือซากเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีนิสัยเกียจคร้านมักพบเจอกับเรื่องโชคร้าย พุทธภาษิตเตทีครัตตังโสจันติเยปมอัจฉันติมานวา คนประมาทย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน